สวัสดีเพื่อนๆ บอกว่าจะ มา อัดให้ให้ดู ก็อัดให้ดูนะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ เสื้อเสื้อเอ็กไหม โอ้ยเหมือนนั่งแบบว่า โปนิดนึงอย่างงี้ มาอัดให้ดูว่า หน้าใสแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ เช็ดก่อน จะให้ดูให้ดูใกล้ๆ หน้าใสปะ หัวยังเปียกอยู่ช่างมัน หน้าใส เบา อันเนี้ยมันคือกระ แต่ว่า ก็เดี๋ยวมันก็มันเดี๋ยวมันก็หายมั้ง ใกล้ไป เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเพิ่งเสร็จเลยนะเนี่ยเช็ดให้ดูได้เลย ที่ขายครีมก็ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยรีวิวทาครีมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าให้ดูแต่หน้าใสแต่ว่า ไม่รู้ดิเขินเหมือนกัน อืม หน้าใส มาอืมเห็นไหม หน้าขาวเดี๋ยวจะให้ดู แต่วันนี้มีตัวใหม่มา นำเสนอเปล่าไม่รู้ ให้บอกให้ฟังแล้วกันว่าใช้ตัวนี้มาเพิ่มอีกนิดนึง ไว้ทา ก่อนทาครีมใดๆทั้งสิ้น แต่เพิ่งได้ใช้มาประมาณ ยังไม่ถึงอาทิตย์ละสี่วันมั้ง นี่ตัวใหม่ แพ็กเกจสวยมาก เป็นเซรั่ม เขาเขียนว่าเซรั่มทองคำ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้ เอ้ย ไม่ใช่ ทองคำจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า เขียนว่าคอลลาเจนโกลเซรั่ม นี่ ราคาไม่แพงนะ ขวดสวยก็จริงไม่แพง เพราะว่ามันมีตีเดียว มีแค่นี้เห็นปะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทานิดหนึ่งจริงนิดหนึ่งเลย บีบไปทีเดียว ปึด พอ เปลืองด้วย ใช้เยอะแล้วเปลืองด้วย เห็นปะ จี๊ดเดียวเองอะ แล้วก็แต้มไปใช่ปะ แต้มไป แต้มไป ตึง ตึงแบบเนี้ย ตึง ตึง อ่ะ เร็วๆ หลายนาทีละ สองสามนาที จะสองสามนาทีละ ตึง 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 แต้มแต้มไปเถอะ คอไม่ค่อยแต้มอ่ะ แล้วก็ทา ทา ทาไป แต่เขาบอกว่าลด ลดริ้วรอย ลดหลายๆอย่าง เดี๋ยวอ่านให้ฟัง คือจริงๆโดยปกติอะ ทาครีมอย่างนี้นะ ทาลูบไปลูบมาแค่เนี้ย เสร็จ นอนอย่างงี้ คอไม่ทาหรอกเปลือง มันบอกว่า ไม่ต้องยก ไม่ต้องยกกล้องมา มันบอกว่า คอลลาเจนผสมทองคำบริสุทธิ์สูตรพิเศษ ช่วยทำให้ผิวหน้ามีการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน ชั้นผิวภายในทำให้แข็งแรงขึ้น ทำให้เซลล์ผิวหนังกักเก็บความชุ่มชื้น เพิ่มความยืดหยุ่นของใบหน้ากระชับแต่งตึง ริ้วรอย ลดริ้วรอย ไม่แห้งกร้านทำให้รูขุมขนกระชับ หน้ากระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่ นี่ทามาใหม่ เขาบอกลดกระลดอะไรอย่างเงี้ย เออ ถามว่า ถามว่ามันเหมือนมันไม่นูนหรือเปล่าวะ คิดเองมั้งเนี่ย อืม แต่ว่าเนี่ยแค่นี้เสร็จละ แล้วก็นอน เดี๋ยวรอผมแห้งก่อนแล้วก็นอนเนาะ ให้ดูแค่นี้แหละ เนี่ยมันก็ซึมเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ไม่ติดหน้าไม่ อุ้ยไกลไกลมันก็ไม่ติดหน้าไม่อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืม ได้แล้ว เสื้อสวยไหม ชุดสวยไหม ให้ดูปะ ให้ดู โอ้ย สี่นาทีละ ให้ดู นี่ ใส่เดินกลางคืนนะ ไอ้นี่มากอะ แบบว่า สวยงาม เดินกลางคืนมีแต่คน เฮ้ย ไอ้นี่ทำไมแต่งตัวอย่างงี้ เออ นั่นแหละ ไปแล้ว มาให้ดูเฉยๆว่าใช้อะไร เมื่อเช้าลงมาแล้วใช่ไหมเราว่าหน้าใส นั่นก็หน้าใสจริง แบบเนี้ย นอนจริงๆ เสร็จแล้วก็นอนเลย ไม่มีทาอย่างอื่นเลย เพราะว่าครีมกลางคืนหมด เดี๋ยวรอก่อน โอเคไปละ บ๊ายบาย ถ้ายังไงก็สอบถามหลังไมค์ พูดเหมือนคนอื่น พูดเหมือนไหมคะคนอื่น สอบถามหลังไมค์ได้ ขอบอกว่าไม่แพง จริงๆ confirm ใครสั่งได้ ไม่ใช่ใครสั่งได้ อยากลอง เอ้ย ไม่ใช่ อยากหน้าใสอย่างนี้ก็สั่งได้นะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย ห้านาทีดูให้จบนะ